มาพี่น้องตำตะไคร้ใส่ข่ากินกับใบมะยมพี่น้อง นี่นี่นี่
แซ่บ
นี่
มาเด้อ
ใบมะยมพี่น้องนี่ มาอีกแล้ว ใบมะยมพี่น้อง กินหลายคนแซ่บดีพี่น้องมา เขากำลังม่วนใส่กันใหญ่เลย มื้อนี้มีแต่ผู้สาวพี่น้องผู้ชายบ่มีมื้อนี้
หาอีนี่ไอ้ใหญ่
เออ มีแต่คนงามๆจิ้มลิ้มอ้อปฏิโทวะ โอ้ พี่น้องมา ตำเมียงมื้อนี้
เราบ่ได้ยินเรา
นี่ตำตะไคร้ใส่ข่าแม่นบ่
เราเมื่อยนะบางคนยัง
โอ้ถาดใหญ่ๆพี่น้อง
บ่อยๆเมื่อยแบบ
กินกับใบมักย่อมมื้อนี้ กินหลายคนแซ่บๆพี่น้อง
ผู้แม่นมันนี่ที่ยังทรงเมื่อยเมื่อยเมื่อยแบบ ขึ้นทานเว้า
เป็นยังไง
อืม มาพี่น้องมา
ก็เมื่อยนั่น อาจารย์บอกว่าไม่เผ็ดเท่ามือนั่นดูพี่ มันเผ็ดก็มือนั่น
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เด้อผู้ใดผู้ใดบ่เผ็ดกันนี่เด้อ
อืมเผ็ดๆแล้วมันยังแซ่บ
เผ็ดก็ชิมแล้วค่ะ
บ่เผ็ดมันบ่แซ่บ
คนงามมาแล้วคนนี้ใช่ใช่คนงาม
อ่ะมาคนงามเขามา โอ้เสยผมเราต้องเสยผมก่อนจะน่าสิเขามา ฮะแดงแล้วแดงอองตองเลย
เรานวล
แดงอองตอง เอาเข้ามา กินน้ำกันแซ่บๆนี่ นี่หอยแกงหน่อไม้เอาแม่น้องนิ่งคือหันหน้าออก
เอากระเตทำไมไปยืน
ฮะ
กินบ่ได้
กินกับใบมักย่อมพี่น้องมื้อนี้
นี่ไม่เผ็ดใครเผ็ดกว่าวันนั้นเผ็ดกว่าวันนั้นแค่คิดไปเฉย
เถียงกันนะ
ๆหมดอยู่แล้ว
อื้อหือหมดอยู่แล้วไม่เหลือ แถวนี้หมดถาดแน่นอน
ตู้เย็นเนาะ
อืม
เฮ้ยพี่ซ้อยไม่เหลือหรอก ถ้าตากินก็
มันมันก็บอกตัวนี้
เอาเขามาแม่ เขามา มากินน้ำเขานี่แซ่บๆนี่ห้าแซ่บเวอร์ว่านี่กินอยู่ ตำ มือนี้ตำจนโคกแตกพี่น้อง แซ่บหลายความแซ่บจนโคกแตกมือนี้ โคกใบบางใหญ่นึงเฮ็ดโคกไข่แตก <laughs> จักมันตำตาได้ตำจนโคกแตกพี่น้อง โอ้ โคกแตกใบหนึ่งมือนี่ ตำเมียงจนโคกแตก
บ้านพักคอย
<laughs>
ต้นไปนั่งก็ได้ยกเลย คนเดียว
เอาไปถ่ายเลยว่า